แบบฝึกหัด 4.10 ข้อ 6 นะครับ มาดูสมการกัน อันนี้เช็ค C ก่อนก็ได้ครับ C นะนักเรียนดู C นะฮะ C ตรงนี้มี 1 ตรงนี้มี 6 เติมอะไรนักเรียน เติม 6 ตรงนี้ใช่ไหมครับ C จะดุล ต่อไปดู H ครับ H ตรงนี้มี 2 ตรงนี้มี 12 ทำไงนักเรียน มี 2 มี 12 เติม 6 ตรงนี้นะครับ ต่อไปเช็ค O ครับผม O เนี่ย O ตรงนี้มี 2 ใช่ไหมอย่าลืม 6 O ตรงนี้มี 1 อย่าลืม 6 ข้างหน้า O ตรงนี้มี 6 O ตรงนี้มี 2 แล้วเรียนดูนะครับ สรุปว่า O ตรงนี้มี 18 ถูกปะ6 2 12 12บวก6เป็น 18 ตรงนี้มี นักเรียนดูนี้นะครับ นักเรียนทำไงดี เติมอะไรยังไงให้มันได้ 18 ดูตรงนี้ครับ เติมอะไรดี บาร์4 9 2 18 18บวก6ก็เลย 18 6 ดีมะ6ครับ6 2 12 12บวก6เป็น 18หนูเติม 6 ตรงนี้ครับผม เป็นคำตอบครับ ก็จะเป็น 6616 ดุลแล้ว